คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการทำ SEO บน YouTube กันครับ หลังจากที่เราลงคลิปไปแล้วนะครับ ให้กดแก้ไขในส่วนของคลิปวิดีโอของเราเราจะมีรายละเอียดตรงส่วนนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์และแก้ไขทีละจุดกันครับ เพื่อให้ SEO ของเราบน YouTube นี้ดีที่สุดกันนะครับ ส่วนสำคัญส่วนแรกนะครับนั่นคือในส่วนของชื่อและคำอธิบายของคลิปวิดีโอของเรานะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของบอทที่วิ่งเข้ามาดูข้อมูลเก็บข้อมูลนะครับ บอทไม่สามารถทราบได้นะครับว่าเนื้อหาในคลิปของเราคืออะไรเป็นอย่างไรดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องใส่ในส่วนของชื่อและคำอธิบาย ให้บอทมันรู้ให้ได้ครับว่า เนื้อหาของเราเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ รวมไปถึงมันต้องเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ลูกค้าค้นหาด้วย นั่นคือ keyword นั่นเองนะครับนะครับ ดังนั้นความสำคัญได้นะครับ คือควรมี keyword ที่เราต้องการก่อนแล้วเลือกใส่ลงไปนะครับ ตามหลัก SEO บน YouTube ที่ดีนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณนำ keyword หลักมาใส่ด้านหน้าสุดเลยครับ แล้วก็ค่อยใส่เป็น keyword รองตามด้วยเนื้อหารายละเอียดของคุณเข้าไปนะครับ เพื่อให้มีเพิ่มโอกาสที่คุณจะสามารถทำอันดับบน YouTube ที่คุณจะสามารถทำ YouTube ให้มีอันดับบน Face บน Google ได้ดีที่สุดนะครับ หลังจากชื่อไปแล้วนะครับ ส่วนสำคัญออกมาคือในส่วนของคำอธิบาย พยายามอย่าใส่ที่สั้นเกินไปนะครับ คุณมีโอกาสที่จะใส่ keyword เข้าไปได้ในนี้ ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า ใส่ keyword หลัก keyword รองเข้าไปให้ครบถ้วนที่สุด เท่าที่คุณจะเขียนออกมาได้ครับ นอกจากเขียนรายละเอียดให้มากขึ้น ใส่ keyword ให้มากขึ้นแล้ว อย่าลืมทิ้งลิงก์เว็บไซต์หรือลิงก์ปลายทางเข้าไปด้วย เพื่อสร้าง backlink บน YouTube ครับ ส่วนต่อมานะครับที่คนมักจะลืมกันนะครับ คือภาพขนาดย่อนะครับ ผมแนะนำให้คุณเป็นอัปโหลดภาพใหม่นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ให้คุณไปทำภาพปกใหม่และอัปโหลดภาพใหม่ และในภาพนั้นอย่าลืมทำ SEO ตามที่เคยแนะนำไปในบทก่อนๆหน้าในภาพไปด้วยนะครับ จะส่งผลให้คลิปวิดีโอบน YouTube ของคุณดีมากขึ้นแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ และเลื่อนลงมาต่อด้านล่างจะมีสิ่งที่เรียกว่าแท็กอยู่ครับ ตัวนี้มีความสำคัญนะครับ หลายๆคนไม่ค่อยได้ใส่นะ แท็กตัวนี้เป็นตัวที่บอกให้ตัวบอทที่มาเก็บข้อมูลรู้ด้วยเช่นเดียวกันครับว่า คลิปนี้ของคุณกำลังพูดถึงอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ดังนั้นใส่แท็กลงไปให้มากที่สุด เท่าที่คุณจะใส่ได้ โดยแท็กเหล่านั้นควรจะเกี่ยวข้องกับ Product หรือวิธีการสื่อสารของคุณครับ นี่คือตัวอย่างการใส่แท็กของผมนะครับ พูดถึง Facebook Advertising คือโฆษณา Instagram Shopee Lazada Copywriting Business นะครับ Facebook Ad รวมไปถึงใช้ภาษาไทยว่ายิง ad หรือโฆษณาพวกนี้ก็ได้นะครับ ตรงแท็กนี้เอา keyword ที่คุณวิเคราะห์ไว้แล้วมาใส่ได้ทั้งหมดเลยครับ หลังจากแก้ไขทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ทุกอย่างที่เราใส่ไว้จะได้บันทึกและพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สิ่งสำคัญต่อมานะครับ ที่จะมีผลให้คลิปวิดีโอตัวนั้นของเราเนี่ยติดอันดับได้ง่ายยิ่งขึ้นและมากยิ่งขึ้นนะครับ คือในส่วนของคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์เป็นตัวเหมือนให้คะแนนเกี่ยวกับคลิปของเรานะครับ เหมือนบน Facebook อะครับ โพสต์ไหนที่มีคอมเมนต์เยอะๆ โพสต์นั้นก็จะมีคะแนนดีคนจะเห็นมากขึ้น YouTube ก็เช่นเดียวกันครับ คลิปไหนที่มีคนคอมเมนต์เยอะๆ คลิปนั้นจะได้คะแนนดีและถูกนำส่งให้คนเห็นมากขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นพยายามกระตุ้นให้คนมาคอมเมนต์คุยกับคุณให้มากที่สุดนะครับ ใช้คีย์เวิร์ดหรือใช้คำอะไรก็ได้ในคลิปวิดีโอเพื่อให้คนมาคุยกับคุณให้มากที่สุด เช่น อยากรู้วิธีการเพิ่มเติมคอมเมนต์สอบถามได้เลย อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้มาคอมเมนต์ และยิ่งคุณตอบคอมเมนต์เขา ก็ยิ่งทำให้โพสต์หรือคลิปวิดีโอตัวนั้นมีคะแนนที่ดีมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ ในส่วนของไลค์และ unlike บนคลิปก็มีผลเช่นเดียวกัน แต่น้อยมาก ไม่ต้องไปซีเรียสตัวนั้นนะครับ เพราะโดยปกติแล้วคนก็ไลค์เยอะกว่า unlike อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปกังวลนะครับ อีกส่วนต่อมาคือการแชร์ครับ ยิ่งคลิปคุณมีคนแชร์เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น คลิปคุณมีคนแชร์เยอะเท่าไหร่ยิ่งติดอันดับได้ดีขึ้นและได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นตรงส่วนนี้จะช่วยให้เราได้ง่ายขึ้น คือการที่เรานำคลิปของ YouTube เนี่ยไปแชร์ตามโซเชียลต่างๆ แล้วมีคนแชร์ออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ก็ทำให้คลิปนั้นติดอันดับหน้าแรกได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อย่าลืมนะครับ คือการที่ทำให้คนมากด follower ช่อง YouTube ของเรานะครับ ยิ่งช่องเรามีคน follow เยอะเท่าไหร่นะครับ คลิปวิดีโอในช่องนั้นก็จะได้อันดับการแสดงผลที่ดีขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันครับ ทีนี้มาถึงแนะนำเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณทำช่อง YouTube ให้ดีขึ้นได้นะครับ เครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า TubeBuddy ครับ เข้าไปตามเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะครับ tubebuddy dot com นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เครื่องมือตัวนี้จะเป็น Add-on บนเบราว์เซอร์นะครับ ให้คลิก install เข้าไปได้เลย และเพิ่มเข้าไปใน Chrome ของคุณครับ หลังจากเพิ่มเสร็จเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกเปิดใช้งาน TubeBuddy ของคุณนะครับ เมื่อ install เรียบร้อยนะครับ ให้เข้าไปที่ YouTube นะครับ แต่คุณจะเจอสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้คลิกแล้วเลือก Login เข้าไปครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วลองพิมพ์คีย์เวิร์ดค้นหาลงไปสักคำใน YouTube ของคุณนะครับ ตัว TubeBuddy จะแสดงผลขึ้นมานะครับ ให้คุณกด Show Keyword Score ขึ้นมา รวมไปถึงตัวนี้นะครับ จะบอกด้วยนะครับว่ามี Search Volume ปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็มีคู่แข่งคุณอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยดูจากแถบตรงนี้ได้นะครับ นี่คือ Search Volume นะครับ แล้วก็ Search per month อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต่อเดือน และคู่แข่ง นะครับ อันนี้ก็จะถือว่าคู่แข่งเยอะกว่า Search Volume นิดนึงนะครับ ถ้าหากคุณเลือกคำ keyword ได้ดี หรือเลือกเป็นคำที่เป็น Long Tail Keyword หรือ Niche Keyword ได้มากขึ้นนะครับสำหรับบน YouTube บางคำคุณอาจจะเจอคำที่ Search Volume สูงและคู่แข่งต่ำมากยังหาได้บน YouTube นะครับ รวมไปถึงด้านล่างนะครับ จะมี Related Search นะครับ คือคำ Search ที่ใกล้เคียงกันที่น่าสนใจขึ้นมาเพื่อให้คุณได้เลือกใช้ด้วยนะครับ รวมไปถึง Most Tag คือแท็กที่คนนิยมด้วยเช่นเดียวกัน และถ้าหากคุณอยากจะวิเคราะห์คลิปของคุณเองว่าคุณจะต้องปรับแต่งอย่างไรเพื่อให้ SEO ดีขึ้นนะครับ ก็เพียงแค่เข้าไปดูในคลิปในช่องของเรานะครับ ตัว YouTube Buddy ตัวนี้ก็แสดงผลขึ้นมานะครับว่าโอเคของเรามีรายละเอียดอะไรอย่างไรบ้างนะครับ SEO เรามีคะแนนเท่าไหร่ต้องทำอะไรเพิ่มบ้างนะครับ พวกนี้นะครับ จะมีแจ้งบอกกันนะครับว่า tag title and description เนี่ยมันได้ สิบห้า เต็ม ยี่สิบ ยังต้องไปเพิ่ม keyword ได้อีกนะครับ tag in title เต็มแล้วนะครับ tag in description ยังใส่เพิ่มได้ tag character ยังไม่มีเลย word in description แบบ ห้า เต็ม ยี่สิบ อะไรพวกนี้ เพื่อให้เราไปปรับแต่งช่องของเราให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับ รวมไปถึงมีการบอกต่างๆ รวมไปถึงถ้าติดแท็กแล้วจะบอกด้วยว่าคลิปของเรานี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ของแต่ละแท็กแต่ละ keyword ได้ด้วยนะครับ เอาก็ลองใช้ฟังก์ชันตัวนี้ไปเรียนรู้และลองปรับใช้งานดูครับ